ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องพลายตะวันนะคะ แม่แอนพามาดูนะคะ คุณยายนะคะ ที่ นำมาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตอนนี้คุณยายแกก็ได้ล้มลงแล้วนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ
เขาโกยดินจังซี่ผมเลยเอามาไว้
ตั้งแต่เมื่อตอนกลางคืนนะคะ ตีไหนก็ไม่รู้นะคะ เช้ามาก็ อยู่ในสภาพนี้แล้วนะคะ
เห็นเส้นหญ้าใบหญ้าธรรมดา
เมื่อตอน 3-4 ทุ่มคุณยายก็ยังยืนกินหญ้าอยู่นะคะ คนเลี้ยงนะคะ นี่นะคะเขาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ยังยืนกินหญ้าอยู่
นี่แล้วนี่ หญ้าเขา
ก็กินไม่หมดเลยเนาะ
เอาแต่อ่อนๆขันแข็งๆมาเลยหญ้าแก่กินบ่ได้
อ๋อค่ะ เขาอาจจะเป็นเพราะระบบย่อยใช่ไหมคะ ย่อยไม่ทันใช่ไหมคะ หรือว่ายังไง นี่เขาขี้ใช่ไหมคะน่ะ
ที่
อ๋อ น่าจะเป็นระบบย่อยนะคะ เพราะว่าเขาแก่แล้ว
มันเคี้ยวไม่ละเอียดเขาก็ย่อยมาอย่างนั้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนคนเราล่ะค่ะ แก่มาก็สภาพข้างในเนาะ มันก็ไม่ดีเหมือน วัยรุ่นสมัยเด็กๆนะคะ
นี่เมื่อวานเขาขี้มา เมื่อวาน
โอ้โห นี่เหรอคะ ขี้ก้อนเมื่อวาน เป็นพวงเลยค่ะ ระบบย่อยไม่ดี
เส้นหญ้า อันนี้เมื่อคืน
อาจจะเป็นสาเหตุนี้ก็ได้นะคะที่เขาเสียนะคะ
เปียกนี่เมื่อคืน เอาออกมาจากนู่น
อ๋อ โอ้ น่าสงสารมากเลยนะคะ คุณยาย
เพราะว่าชราภาพ
ชรามากเลยค่ะ แก่มาก น่าจะ60ได้มั้งคะเนี่ย ถึงไหมคะ น่าจะถึงอยู่เนาะ
เขาว่า60นั่นละ
ค่ะ
จักสิเท่าใดก็
จ้ะ 60เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ต้องดูที่ พิมพ์ช้างอีกทีนะคะ ว่าอายุประมาณไหนนะคะ เพราะตอนนี้แกก็แก่มากแล้วนะคะ น่าสงสารคุณยายมากเลยเนาะ แม่แอนขอแสดงความเสียใจกับ เจ้าของช้างและก็ ควานช้างที่เลี้ยง ของคุณยายด้วยนะคะ นี่ค่ะ เอามา3เชือกนะคะ แล้วก็อีกเชือกหนึ่งตรงโน้นนะคะ
เราดีนี่คือ จะเพิ่งไงขี้เองเนาะจูก็จู
อันนี้รอแมคโครอยู่นะคะ เราจะเอาแมคโครยก
ก็เอาไปอาบน้ำสระอย่าง
คุณยายออกนะคะ
สบายตัวสบายตนอย่างดีอยู่นะ
มันขาดจูพูดเพิ่นกับเอ็ด
หนูว่าน่าจะเป็นระบบย่อยละค่ะย่อยไม่ทัน
เจ้าว่ามันจะไดมันไปกินกล้วยเขาเจ้ายืนเบิ่ง อันมัน
คุณตาชื่ออะไรคะยายรู้จักชื่อเขาไหมคะ
คูณ
เขาชื่ออะไรไม่รู้
ยายคูณ
อ๋อ คุณยายตื่นเนี่ยคุณตาเรียกคุณยายตื่นสิคะคุณตา ยายคูณนะคะ ชื่อยายคูณคุณตาบอก
นานาที่อายุหลวงพื้นเรื่องนานาให้ป้ายมองจะเกตให้นะแม่ให้ประกันไอ้ ไม่ได้บอกเลยไงกระเจ้าซุ้มว่าแต่
นี่ค่ะหญ้ายังกินไม่หมดเลยนะคะ ระบบย่อยของคุณยายไม่ดีเนาะก็เลย
ให้กับบดิ้งเนี่ย
ว่าเสียชีวิตไปนะคะ
เขาอยู่วังหัน
โอ้โซ่ขาดด้วยเหรอคะ
นี่แหละตรงนี้แหละ
โอ้
ไปกินอยู่
เปลี่ยนโซ่ใหม่
ทางดำ
โอ้ <laughs> คุณยายมีแรงเตะโซ่ขาดนะคะ ก่อนที่จะเสียนะคะ ไปกินต้นกล้วยอยู่ทางวัดป่านู่นนะคะ
คนนี้เขาไปยืนดู
อ๋อค่ะ
กินต้นกล้วยเขา
<laughs> โอ้โห
เพราะว่า
ทำไมวันนี้เขาถึงเสียได้นะคะ
มันดีได้เลยโซ่ขาด
อายุรุ่นหน้าไหมเนาะ
ฮะ
เนี่ยรุ่นหน้าเจียงไหน กันโตมาเจียงเทา
น่าจะเสียนานแล้วค่ะ เริ่มมีกลิ่นแล้วค่ะ
นี่หลักฐาน
เออ
เขาทุกเทา
นั่นแหละเขาซื้อไปสร้างเทาไปนะ บ้านช้างชลา
เนาะยิ้ม
น่าสงสารมากเลยนะคะ
ไปสู้
โซ่โซ่ทำไมตัว
เออได้สู้มาแล้วก็เป็นสิวะ
เขาเตะขาดดิ
คุณยายเตะโซ่ขาดไปกินต้นกล้วยด้วย <laughs> มีแรงด้วยนะคะ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตแอนว่าน่าจะเป็นระบบทางเดินอาหารนะคะ
เขาบ่ให้เลย
ดูนะคะขี้ก้อนใหญ่มากเลยนะคะ
กองวอลลี่เลือกเอาเลือกเอา
เป็นพวงเลยนะคะ
มาคอได้เนาะ
สำนักงานอยู่
ตอนนี้รอแมคโครมายกนะคะ
ซื้อยังมง
เขาบ่ให้เขาให้ติดขามา
เป็นช้างที่ทางศูนย์คชศึกษารับมาเลี้ยงนะคะ3เชือกนะคะ มีคุณยายเชือกนี้ แล้วก็พี่งาเดียวนะคะ แล้วก็สีดออีกเชือกหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะคะ
แล้วสร้างเจ้ามันนั่นนี่ดิเขาว่ามันย้ายบ่มีพิษดิ เขาว่าย้าย
น่าสงสารคุณยายมากเลยเนาะ
บ่มีพิษเลยมันเตะขาด
ยายมันมีพิษมีไฟ
มองหายาย
น่าจะเสียชีวิตได้หลายชั่วโมงแล้วล่ะค่ะ เริ่มมีกลิ่นออกมาแล้ว
หูยังกระดิกอยู่
ช้างแก่นะคะ เขาไม่กล้าล้มตัวลงนอนนะคะ ถ้าเกิดเขาล้มตัวลงนอน เขาจะ
ยังกระดิกอยู่
ลุกขึ้นไม่ได้นะคะ เขาก็จะเลยนอนแบบท่าแบบนี้บ้าง
เพราะว่าสร้าง
ยืนหลับบ้างนะคะ
งานยางมาก
มันยังรับไปนี่เลยเนี่ยไก่เนาะ
นี่ยางมาไปนี่ไปหินสะ
เออไก่เนาะ
มึงแค่ว่า
เดี๋ยวแม่จะพาไปดูอีกช้างอีกสองเชือกนะคะ ที่เขามาพร้อมกันเนาะ เขาจะรู้หรือเปล่าว่าคุณยายที่มาด้วยกันได้เสียไปแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นช้างอีกเชือกหนึ่งที่มาพร้อมกันนะคะ อันนี้จะเป็นงาเดียวนะคะ พี่งาเดียวนะคะ เดี๋ยวแม่จะพาไปดูใกล้ๆนะคะ มีแต่ช้างแก่หมดเลยค่ะ เป็นช้างแก่หมดเลยนะคะ
ตัวนี้มันเสียแล้วดิ
นี่เป็นช้างแก่หมดเลยเนาะ
เอาซะ
มาจากกาญจนบุรีนะคะ
จากข้อบ่ไว้ใจ
โครงการศูนย์คช เราก็รับมาเลี้ยงนะคะ
มันบ่ค่อยไว้ใจ
เจ้าของเขาให้มาเลี้ยงนะคะ อันนี้เป็นพี่งาเดียวนะคะ ส่วนเชือกนู้นเป็นสีดอใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ เดี๋ยวเชือกนู้นจะเป็นสีดอนะคะ เดี๋ยวแม่จะพาไปดูนะคะ ดูพี่งาเดียวไปก่อนนะคะ มีแต่ช้างแก่หมดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะกล้า ทิ้งตัวลงนอนหรือเปล่านะคะ คงจะยืนหลับแบบนี้ละค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดช้างแก่นะคะ ทิ้งตัวลงนอนก็อาจจะลุกขึ้นยาก นะคะ หรืออาจจะลุกขึ้นไม่ได้กลัวเขาจะนอนติดนะคะ วันนี้ลมแรงนะคะ ถ้าเกิดมีเสียงลมเข้าก็ ขอโทษขออภัยแม่แม่ FC ด้วยนะคะ วันนี้ลมแรงมาก นะคะพี่งาเดียวนะคะ เดี๋ยวพาไปดู พี่สีดอยฝั่งนู้นนะคะ นี่นะคะก็เป็นช้างสีดออีกเชือกหนึ่งนะคะ ที่มาพร้อมคุณยายที่เสียไปนะคะ ก็เป็นช้างมีอายุหมดทุกเชือกเลยนะคะ ทั้ง3เชือกเลยนะคะ แม่แอนไม่กล้าเข้าใกล้เนาะแม่แอนก็กลัวเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะดุหรือเปล่านะคะ ช้างมีอายุทั้งหมดเลยนะคะ น่าจะประมาณ 40-50 ถึง 60 ได้นะคะ มีแต่แก่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ พี่ทองคำหรือพี่ทองแท่งคะ นู่นเล่นอะไรคะ ปลาหลังคาเลยค่ะ โอ้โห อันนี้เป็นช้างสีดอนะคะ เชือกนี้เป็นสีดอ โอ้ น้ำตาไหลหมดเลยทุกเชือกเลยนะคะ สงสัยรู้ว่าคุณยายที่มาด้วยกันเสียแล้วนะคะ เขาก็กินหญ้ากันได้นะคะ ทุกเชือกเลยนะคะ คุณยายนี่ก็แก่กว่าทุกเชือกเลยนะคะ ระบบย่อยทางเดินอาหารก็คงไม่ดีค่ะ ถึงเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของคุณยายนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูคุณยายกันต่อนะคะ คุณตาบอกว่าเมื่อเช้าคุณตามานะคะ มาเจอลมพัดโอ้โหคุณยายกระดิกนะคะนึกว่าคุณยายยังไม่เสียนะคะ
ลมพัดนี่ลมพัด
คุณตาก็เลยปลุกนะคะ ปลุกคุณยายทำไมคุณยายนอนตื่นสายจังวันนี้ ที่ไหนได้คุณยายได้เสียไปแล้วนะคะ
มันก็ต้องได้อย่างนี้
คุณตา ไม่ทราบว่าคุณยายเสียนะคะ เลยเรียก พอดูอีกทีคุณยายได้เสียไปแล้วนะคะ
ตื่นมาตอนเช้าจะมาทำเก็บขยะจะโยนหญ้าให้
สะอาด
นี่มาถึงเห็นนี่ว่านอนตื่นสายแท้ยังไม่ลุก
พอมาดูอีกทีคุณยายเสียแล้ว
เข้าไปไหม
<laughs>
บุกมือเลยก็ลุกลุกอย่างนี้แหละ
อ๋อ
จับ โดนใบหูมันก็อ่อนไปจับ ตัวละแข็งเลย
อ๋อค่ะ
รู้ทันทีเลย
สงสาร
ก็ ไปตามผู้
สงสารมันแล้วคุกคีกับมันแล้ว
จัดการสวน
เนาะ เราเลี้ยงถึงไม่เลี้ยงไม่กี่วันแล้วก็สงสารแล้วก็รักความรักความผูกพันเนาะ
เออเราเลี้ยงกันสงสารเนาะ เออก็รักมันแล้วเนาะเบิ่งเผาทุกวันทุกวันไม่ได้ไปไหนได้เลย
ค่ะ
โอ้ยเผาทุกวันทุกวัน
ก็เป็นห่วงเขาก็
ก็เป็นห่วงเขาว่าเขาแก่แล้วเนาะ
เลี้ยงเขาก็ต้องรักเขา
ก็ต้องรักเขาเขาก็แก่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เผาทุกวันนะว่านอนแถวนี้วะนี่ถึงผัวถึงเมียวะไม่ได้ไปไหนเนาะ
อ๋อค่ะ
เออจังน้อยก็โยนจังน้อยก็โยน
อย่างว่าล่ะค่ะ เราเลี้ยงไม่กี่วันเราก็รักเนาะรักผูกพัน
เกตเขา เออเขาว่ารักเนาะเขาก็ มาเคยซุงซิงกับช้างอยู่แล้วเนาะเลี้ยงช้างตั้ง20 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
อยู่เกาะช้างอยู่จนมาอยู่บ้านใน2-3 ปีเนี่ยว่าเรียน
ความเสียจาก
ลูกเรียนจบก็เลยพากันมาอยู่บ้าน เลยมาเลี้ยงต่ออีก
อ๋อ
อยู่เกาะเลี้ยงโอ้ย2-3ตัวกู
จ้ะ
สร้างเท่านำสร้างเท่ากว่านี้ก็เลี้ยง
จ้ะ ก็นอนกับเขาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ไม่ได้นอนหรอก
อ๋อ
ไม่ได้นอนแต่ ตื่นมาแต่เช้า
อ๋อ
มาแต่เช้า
อ๋อ
ตื่นมาดูแต่เช้าทุกวัน
แดดก่อน
อันนี้ญาติเตรียมไว้ให้คุณยายใช่ไหมคะ โอ้คุณยาย
นี่แหละเกี่ยวให้จะมีแต่อ่อนๆนี่แหละ
ก็จะมา
อืม
เขาเกี่ยวมาได้
ทำความสะอาดของเก่าแล้วจะโยนให้
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็เอาแต่กู
แต่คุณตามาเจอก็อยู่ในสภาพนี้แล้วนะคะ คุณยายก็ได้ล้มลงแล้วนะคะ
ก็เคยเลี้ยงช้างยังไงเลี้ยงจน
แม่แอนขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
20 กว่าปีแล้วเนาะเลี้ยงเกาะ
กับเจ้าของช้างและก็
แบบใดแบบไหนก็หู
คุณตาควานนะคะ
กำลังมาอยู่บาท2-3 ปีนี่เอง3 ปีนี่
ดูคลิปเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ